วันนี้เวลา 10 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกคุณากร ขจรบุญถาวร หรือผู้กองไบร์ท รองสารวัตรฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาออก สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยมีสีหน้าเรียบเฉย ด้านพลตำรวจตรีออมสินตารุ่งเรือง รองผู้บัญชาการสอท.ระบุว่า ผู้กองไบร์ทยังคงยืนยันคำให้การเดิม คือปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888 ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะให้การอะไรก็ได้ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบทุกอย่างให้แน่ชัด
เสธอยู่แล้วครับผู้กองว่าไม่ได้รู้เห็นว่ามีพี่น้องที่ว่า
ก็เหมือนเดิมครับเขายืนยันคำให้การเดิมอยู่แล้วนะครับ
แล้วเขาได้ติดต่อ็
ก เป็นสิทธิ์ของเขาครับถ้าเขาจะ ว่ายังไงก็เป็นสิทธิ์ของ เขาเองนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้กองไหมคะ
ด้วยทั้งหมดครับ ไม่ทิ้งสักประเด็นหนึ่ง
ในเบื้องต้นเขายังให้การภาคเศษหรือว่าปฏิเสธว่าไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้องเลยค่ะ
ก็เหมือนเดิมตามที่เขาพูดไว้ครับ
หลังจากนี้ยังจะต้องเรียกผู้กองไบร์ทเข้ามาให้ข้อมูล
ขอนัดกันเป็นระยะครับยังมีบางส่วนที่จะต้องเพิ่มเติมอีกนะครับ
มาอีกวันไหน
ก็เร็วๆนี้ครับเรานัดกันแล้วครับลองติดตามดู
จะมีการตรวจสอบทรัพย์สินหรูทรัพย์สินมีค่าของคุณไบร์ทไหมคะ
ทั้งหมดครับที่มีอยู่แล้วก็ที่เขา ออกไปนะครับ
ตอนนี้ผู้กองไว้ก็สามารถกลับปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็อยู่ที่ต้นสังกัดของตม.นะครับก็น่าจะไปอยู่ตม.
ทางด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญ โฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ก็ได้สรุปภาพรวมปฏิบัติการทลายเครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์มาเก๊า888 เมื่อช่วงเช้าวันนี้ว่า มีการเข้าตรวจค้นพร้อมตรวจยึดของกลางจำนวนมาก ทั้งบ้าน คอนโด รถยนต์ และเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงิน หลังจากนี้จะขยายผลต่อเพื่อออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม ตอนนี้สามารถจับได้แล้วบางส่วน ส่วนผู้ต้องหาที่หลบหนีไปต่างประเทศ ก็ได้เตรียมประสานทางต่างประเทศ เพื่อขอออกหมายแดงแล้ว หากเบนซ์เดมอนเดินทางกลับเข้าไทยเมื่อไหร่ ตำรวจสามารถจับกุมตัวได้ทันที ตามขั้นตอนของกฎหมาย เพราะเป็นผู้ที่ถูกออกหมายจับ